สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk มาแนะนำรถเก๋งราคาเบาๆมิตรภาพให้ชมกันแล้วนะคะ คันนี้ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ฮอนด้า ซิตี้ รถปี เก้าเจ็ด นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา สองหมื่นแปดพัน บาท รถใช้งานขับขี่ได้ปกติค่ะ เล่มเอกสารมีให้ครบนะคะ เน้นไปตามสภาพ รถมือสองราคาเบาๆนะคะ สองหมื่นแปดพัน บาท อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ นัดหมายล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ เพราะทางแอดมินเพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปหวังว่าจะมีประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ